อันนึงเขาบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่จะส่งออกทุเรียนไปจีน
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เองต้องแจ้งข่าวดีนะครับว่าจีนเนี่ยได้มีการรับรองนะครับห้อง Lab นะครับได้มีการตรวจสารนะครับ บี วาย ทู นะครับรวมตอนนี้มีอยู่ สิบ Lab ซึ่งก็มั่นใจนะครับว่าเพียงพอต่อการให้บริการในช่วงการส่งออกของทุเรียนไปจีนครับ ทางด้านของศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าจากข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในเรื่องของการประชุมนะครับว่าจากการที่สอบถามถึงสถานการณ์ห้อง Lab ตรวจวิเคราะห์หาสารเขาเรียกว่าเป็น Basic Yellow ทู นะครับหรือว่า บี วาย ทู แล้วก็แคดเมียมนะครับในทุเรียนสดก่อนส่งออกไปยังจีนครับว่าตอนนี้กรมวิชาการเกษตรและกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ครับได้มีการยื่นหนังสือขอเพิ่มเนี่ยจำนวน ห้า แห่ง แล้วก็ได้มีการขอกลับมาว่ามีคุณสมบัติอีกครั้งเนี่ยจำนวน สอง แห่ง ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยได้มีการพยายามติดตามความคืบหน้า โดยที่กรมวิชาการเกษตรนะครับได้มีการเจรจากับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ไปเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง จี เอ ซี ซี นะครับก็ได้แจ้งผลการพิจารณาห้อง Lab ทดสอบสาร บี วาย ทู ของไทยนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยคณะผู้เชี่ยวชาญจีนเนี่ยได้ดำเนินการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ประเมินเอกสารห้อง Lab ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นชอบให้ห้อง Lab ที่ฝ่ายไทยเสนอเนี่ย
ค่ะ
จำนวนอีก เจ็ด แห่งเนี่ยสามารถดำเนินงานด้านการทดสอบสาร บี วาย ทู สารเนี้ยว่าในผลไม้ไทยที่ส่งออกไปจีนได้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปครับ
ผลพิจารณาตอบกลับจากประเทศจีนค่ะทำให้ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยของเรามีห้อง Lab ที่ทดสอบสาร บี วาย ทู เนี่ยจำนวน สิบ ห้อง ซึ่งมั่นใจนะคะ แล้วก็เพียงพอต่อการรองรับกับทุเรียนในช่วงนี้ที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะ
ครับ
ให้กับประเทศคู่ค้าของเรานั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองนะคะ